เปิดตำนานกรีกโบราณเชื่อ เรือดำน้ำไททัน เรือไททานิก เชื่อมโยงกันก่อนสู่จุดจบอันน่าเศร้า สังเวยห้าชีวิตใต้ทะเลลึก หลังได้รับการยืนยันจากพลเรือตรีจอห์น เมาเกอร์จากหน่วยยามฝั่งสหรัฐที่แถลงว่า พบชิ้นส่วนของเรือดำน้ำไททันที่สูญหายไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเรือดำน้ำดังกล่าวเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง และผู้โดยสารทั้งห้าคนเสียชีวิตทั้งหมด เกี่ยวกับเรื่องนี้ มีการค้นคว้าอ้างอิงตามหนังสือวรรณกรรมประวัติศาสตร์เรื่องเล่าแห่งจินตนาการ หรือ A Little History of Literature เขียนโดยนายจอห์นซัตเทอร์แลนด์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณด้านวรรณกรรมอังกฤษสมัยใหม่มอ คอลเลจลอนดอนของอังกฤษ แปลโดยนายสุรเดช โชติอุดมพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาวรรณคดีเปรียบเทียบ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยเนื้อหาจะเผยถึงที่มาและความเชื่อมโยงของคำทั้งสองคำ ซึ่งคำว่าไททันไททันซึ่งเป็นคำนามหมายถึงผู้ที่มีพละกำลังมหาศาล และคำว่าไททานิกไททานิกเป็นคำคุณศัพท์ของคำว่าไททันซึ่งในหนังสือเล่มนี้อธิบายว่า ในตำนานกรีกโบราณบรรดาไททัน ไททัน คือเผ่าเทพเจ้ายักษ์ ผู้ให้กำเนิดเหล่าไททันคือผืนดินและท้องฟ้า และพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์แรกบนโลกที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ หลังจากเสพสุขในฐานะเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจมากที่สุดบนโลกเป็นเวลานาน เหล่าไททันก็ตกอยู่ในภาวะสงครามอันยาวนานนับสิบปีกับเหล่าทวยเทพเผ่าพันธุ์ใหม่ที่มีวิวัฒนาการสูงขึ้น นาฬิกา แม้ว่าไททันจะเป็นยักษ์ที่มีพละกำลังมาก แต่นั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พวกเขามี เหล่าทวยเทพเผ่าพันธุ์ใหม่ซึ่งมีชื่อว่า โอลิมเปียน โอลิมปิอาน มีความสามารถเหนือกว่าในหลายๆด้าน ทั้งปัญญาความงามและทักษะต่างๆ ที่สำคัญคือเหล่าโอลิมเปียนมีลักษณะเหมือนมนุษย์ หรืออาจเทียบได้ว่าเหมือนกับพวกเรามากกว่าจะเป็นเพียงพลังธรรมชาติ แม้ว่าจะมีพละกำลังมหาศาล แต่ตามตำนานแล้วเหล่าไททันต้องประสบกับความพ่ายแพ้ เรือเดินสมุทรของบริษัทไวท์สตาร์ไลน์ซึ่งจมลงไปที่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติกในเดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มีชื่อว่าไททานิกและมีพิธีที่เชื่อมโยงกับตำนานอย่างการรินเหล้าบวงสรวง โดยเคาะขวดแชมเปญกับหัวเรือเรือลำนี้ได้ชื่อดังกล่าวเพราะเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดเร็วที่สุด และมีกำลังมากที่สุดลำหนึ่งที่จะแล่นข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในสมัยนั้น ผู้คนเชื่อกันว่าเรือไททานิกไม่มีวันล่มแต่คนที่ตั้งชื่อดังกล่าวย่อมรู้สึกไม่สบายใจนัก ดูจะเป็นชะตาลิขิตที่ล่อลวงใจเลือกตั้งชื่อเรือว่าไททานิกหากแม้นพวกเขาจะรำลึกได้สักนิดว่า เกิดอะไรขึ้นกับเหล่าไททันนายซัตเทอร์แลนด์ระบุอีกว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราหลงไหลมหันตภัยครั้งนี้อาจเป็นเพราะเราสงสัยไร้ เหตุผลว่าเหตุการณ์เรือไททานิกล่มนั้นเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างให้แก่เราต้องใช้เงินนับล้านล้านดอลลาร์เพื่อสำรวจเรือที่จมอยู่ใต้น้ำและตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีหลายคนอยากให้กู้เรือลำนี้ เหตุการณ์ดังกล่าวบ่งบอกเรื่องบางอย่าง มันเตือนเราถึงบางสิ่งที่เราควรจะพยายามทำความเข้าใจอย่างแท้จริง ประโยคที่ว่า อย่าทะนงตนจนเกินไป น่าจะเป็นข้อเตือนใจจากเหตุการณ์ที่กลายเป็นตำนานแห่งยุคสมัยของเรา ศาลผู้ทำหน้าที่ไต่สวนหลังจากเหตุการณ์เรือไททานิกอับปางได้พิจารณาเหตุและผลก่อนลงความเห็นว่า ความผิดเกิดจากการบังคับกฎที่หย่อนยาน การตรวจตราดูหินโสโครกอย่างละหลวม การสร้างเรือที่ไม่ได้มาตรฐานและพื้นที่วางเรือชูชีพที่ไม่เพียงพอตามกฎหมาย ทั้งหมดนี้ไม่ผิดจากความจริงเลย